การที่พรรคภูมิใจไทยคิดที่จะครอบครองสวแล้วกำหนดกรรมการตัวแทนองค์กรอิสระตลอดจนผู้นำองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองปปชทุกจุดที่ต้องพึ่งการลงคะแนนเสียงสวนั้นเป็นการกระทำที่ไร้ยางอายและเป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมืองมากเพราะถ้ากรรมการปปชเป็นของตัวเองพรรคพวกตัวเองทำความผิดอะไรเรื่องไปถึงปปชก็จะกลับกลายเป็นไม่ผิดถ้ามีความขัดแย้งทางรัฐธรรมนูญอะไรถ้ามีใครร้องเรียนไปแล้วพรรคพวกตัวเองจะเสียเปรียบศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตีความเข้าข้างพรรคภูมิใจไทยหรือฟ้องศาลปกครองสูงสุดถ้าประธานศาลปกครองสูงสุดเป็นคนของสวสีน้ำเงินก็เท่ากับว่าพรรคภูมิใจไทยยึดอำนาจประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องใช้ปืนเลยแม้แต่กระบอกเดียวท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้เรายังจะนั่งเฉยๆได้อยู่ป่ะผมฟันธงได้เลยว่านี่คือวุฒิสภาของพรรคภูมิใจไทยที่มีตัวแทนดำเนินการคือประธานวุฒิสภาคือนายมงคลเป็นตัวแทนเป็นคนบริหารจัดการให้การเข้ามายึดกลุ่มสภาสูงของกลุ่มสีน้ำเงินไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดประเทศชาติหรือบ้านเมืองแต่ทำไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องทั้งสิ้นทำงานเพื่อให้กลุ่มตัวเองมีอำนาจสั่งการได้ทุกเรื่องปกป้องอะไรก็ตามที่ตัวเองทำผิดแล้วจะใช้องค์กรอิสระพวกนี้เป็นตัวฟอกขาวให้การเมืองแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยล่มสลายเร็วขึ้นคนไทยต้องการการเมืองแบบนี้เลยคุณอนุทินชาญวีรกุลครับพรรคภูมิใจไทยไม่เคยออกมาต่อสู้เพื่อประชาชนเลยอยู่ข้างรัฐบาลมาตลอดเศร้ามานี่คือนักการเมือง